เรียบร้อยนะฮะ ไปนะฮะ อืม อืม โดดโชว์ตัวเลย โดดโชว์ตัวเลย เอายังไงก่อน เดี๋ยวเอายังไงก่อน เดี๋ยวก่อน ช่อนดิ ช่อนเบลเลอร์เลย ต้องดึงตรงๆนะฮะ เดี๋ยวก่อน จะได้ตัวหรือไม่ โอ้โหเฮียแม่งพันว่ะ
ปล่อยปล่อยให้มันทะลึ่งขึ้นมาก่อน
โอ้โหแม่งพันหนักเลยว่ะ ชิบหายละ ขึ้นมา มา เดี๋ยวจะปล่อยจะดีๆ เออ ได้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 ละ
เอาคันมาให้ผม
ได้ได้ได้ละ ได้ละได้ละ
พี่พี่เอาคันมา ยื่นยื่นคันมาให้ผม ส่งทั้งสูตรมาดิ
โอ้โห มาแล้ว โอ้โห ดันโล โอ้โห ดันโล มา เราดูปลาของเรากันหน่อย ไม้เดียวเลยนะจ๊ะ นี่แดดมาอย่างนี้ นี่ Texasrig นะครับ ตัวนี้ผอมไปอ่ะ ผอมไปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมปลดนะเขานะครับ แล้วก็ผมจะปล่อยนะครับ ตัวนี้ อ่า สวยอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวปล่อยเขาไปดีกว่า เหมือนเขามีมีลูกอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ เอา ไปหาลูก